ข่าวด่วนครับทุกคนสองคนดังศิลปินลูกทุ่งโพสต์รูปแม่อวดในวันแม่ครับล่าสุดครับวันนี้นะครับอุ้มก็ได้ให้แอดมินนะครับไปหาข้อมูลนะว่าวันนี้ใครมีการโพสต์รูปคู่กับรูปแม่บ้างครับและวันนี้เรียกได้ว่าโอ้โหเหล่าบรรดาศิลปินคนดังต่างๆเนี่ยได้โพสต์เต็มโซเชียลเลยนะครับและวันนี้ครับทุกคนคนแรกที่อุ้มจะเอามาพูดถึงนะครับนั่นก็คือบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับซึ่งได้โพสต์รูปคู่กับคุณแม่สุภาพนะครับแล้วก็คุณแม่สุภาพเนี่ยได้เอามือลูบหัวบอสโจเนาะซึ่งบอสโจก็ได้เขียนแคปชั่นนะครับเอาไว้ว่ายกไว้เหนือหัวครับสวัสดีวันแม่นั่นเองครับในเวลาต่อมานะครับบอสโจเนี่ยก็ได้มีการโพสต์สลิปโอนเงินไปให้แม่สุภาพครับ หนึ่งแสน บาทครับทุกคนนะสำหรับคนต่อไปนะครับนั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับอันนี้คือน้องไม่ได้โพสต์เองนะครับเป็นพี่วัดศิวดลนะได้มีการแอบถ่ายนะครับแอบถ่ายอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับแม่หน่อยเนี่ยกำลังขอพรกันอยู่ครับทุกคนเนาะซึ่งแม่หน่อยก็ได้มีการลูบหัวอุ๋งอิ๋งแล้วก็ให้พรน้องก่อนที่จะถึงวันแม่นั่นเองครับทุกคนส่วนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะยังไม่ได้ลงรูปคู่คุณแม่แต่อย่างใดนะครับแต่ว่าน้องอาจจะไม่ได้อยากเปิดเผยสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเห็นโมเมนต์ที่คนอื่นแอบถ่ายมาซะมากกว่านะครับต่อมานะครับนั่นก็คือคุณเบียร์พร้อมพงษ์ครับทุกคนคุณเบียร์พร้อมพงษ์เนี่ยได้มีการโพสต์รูปคุณแม่ครับพร้อมมอบทองคำให้คุณแม่โอ้โหขนลุกเลยนะครับนะคุณเบียร์ได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้ว่าขอให้แม่อยู่เย็นเป็นสุขแบบนี้ตลอดไปอยู่เป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลานแบบนี้ไปนานๆเด้อแม่รัฐวงอินตานะครับโอ้โหน่ารักมากแล้วคุณเบียร์พร้อมพงษ์เนี่ยก็ได้มีการโพสต์รูปหอมแก้มกับคุณแม่นะครับแล้วก็กอดคุณแม่นั่นเองครับทุกคนเนาะน่ารักแล้วก็กราบเท้าคุณแม่ด้วยนะสำหรับคุณเบียร์พร้อมพงษ์นะคุณเบียร์พร้อมพงษ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นศิลปินลูกกตัญญูอีกคนนึงเลยก็ว่าได้ครับแต่ไม่ค่อยออกสื่อสักเท่าไหร่นะครับสำหรับคุณเบียร์พร้อมพงษ์นะซึ่งวันนี้คุณเบียร์ก็อดรนทนไม่ได้ครับตามกระแสนะครับก็คือโพสต์รูปแม่อวดทุกคนเหมือนกันนะครับนะคนต่อมานะครับทุกคนนั่นก็คือคุณแอนอรดีนะครับซึ่งคุณแอนเนี่ยอาจจะไม่ได้กลับบ้านไปพบคุณแม่นะครับแต่คุณแอนได้มีการแชร์รูปของน้องชายนะครับที่กำลังกราบเท้าคุณแม่อยู่ซึ่งเป็นพวงมาลัยสองอันนะครับอุ้มคิดว่าคุณอาร์ตเนี่ยน่าจะเป็นพวงมาลัยอันนึงน่าจะเป็นของคุณแอนนะครับแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยน่าจะเป็นของคุณอาร์ตนะครับแล้วก็ได้มีการโพสต์ข้อความว่ารักนะคะนะครับนี่ก็เป็นการอวดรูปคุณแม่แล้วก็อวดรูปน้องชายด้วยนะครับสำหรับคุณแอนอรดีนะครับนะคนต่อมาครับคนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือคุณแคทอาริยาครับนะเจ้าของผลงานเพลง ป๋าเมียมาเลยนะทุกคนซึ่งคุณแคทอาริยาเนี่ยได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าวันไหนที่รู้สึกเหนื่อยแค่นึกถึงแม่ก็รู้สึกต้องสู้นะครับเพราะเราสู้มาเยอะแต่ก่อนต้องไปร้องเพลงกับแม่สองคนตอนอยู่ป ห้า แม่เคยพานั่งมอไซค์ไปงานเพราะว่าบ้านเราเนี่ยไม่มีรถยนต์นะครับได้ค่าตัววันแรกเนี่ยไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทครับคุณแคทอาริยาโพสต์ไว้อย่างนี้นะครับได้ทิปหน้าเวทีก็เก็บไว้ไปโรงเรียนส่วนพ่อก็ไปทำงานไกลๆนานๆได้กลับบ้านนะครับความทรงจำตอนเด็กรักพ่อกับแม่ทุกวันนะคะโอ้น่ารักมากนะครับสำหรับคุณแคทอาริยานะครับซึ่งเป็นเจ้าของเพลงดังเนาะป๋าเมียมาเลยซึ่งตอนนี้ก็คือขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งเยอะแยะมากมายหลายเรดิโอเลยนะครับสำหรับคุณแคทอาริยาเนาะซึ่งเพลงของเขาเนี่ยก็ปังมากๆตอนนี้มีการค้นหาพันล้านแล้วนะครับทุกคนบนบนแอปแอปหนึ่งนะครับทุกคนนะ ก็สวัสดีวันแม่สวัสดีคุณแม่คุณแคทอาริยาด้วยก็แล้วกันนะครับคนต่อมานะครับนั่นก็คือคุณสุสายใยเพชรบ้านแพงครับทุกคนซึ่งพี่สุสายใยนะครับก็ได้มีการโพสต์รูปคู่กับคุณแม่นะครับแล้วก็มีการโพสต์รูปไหว้คุณแม่นะแล้วก็คุณแม่เนี่ยก็รูปหัวนั่นเองครับทุกคนซึ่งคุณสุสายใยนะครับได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าสวัสดีวันแม่จ้าวันแม่ขอให้อีแม่มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขคนเด้อจ้าแม่ไม่มีเวลาไปหาเนาะก็ไปหาย้อนหลังกันได้ดอกคิดถึงแม่เด้อจ้ารักแม่เด้อจ้านะครับคุณสุสายใยนะครับก็ได้โพสต์รูปคู่กับคุณแม่นะครับถึงตัวเองเนี่ยยังติดงานอยู่เนาะก็ต้องบอกได้ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ยังทำงานอยู่ทุกวันนะครับซึ่งเหล่าบรรดาศิลปินก็ไม่ได้มีโอกาสกลับไปหาคุณแม่อาจจะไปหาย้อนหลังนั่นเองนะครับทุกคนนะก็เป็นโมเมนต์น่ารักแล้วก็เราจะได้เห็นภาพของคุณแม่แต่ละคนนะทุกคนที่ได้มีการโพสต์ลงกันเนี่ยนะครับเนาะก็เป็นวันที่พิเศษอีกวันหนึ่งก็แล้วกันนะครับคนต่อมาครับนั่นก็คือพระเอกณัฐสุรศักดิ์เพชรบ้านแพงนะครับสุขสันต์วันแม่ครับพร้อมโพสต์รูปคู่กับคุณแม่แล้วก็สลิปสลิปเงินนะครับทุกคนเนาะโอนไปให้คุณแม่นั่นเองครับทุกคนน่ารักมากๆนะซึ่งน้องณัฐสุรศักดิ์ก็ได้แท็กคุณแม่ด้วยนะครับคุณแม่สังวาลรัตนวงศ์นั่นเองครับทุกคนเนาะน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะครับ คนต่อมาครับนั่นก็คือบอยสิริชัยครับทุกคนไม่พูดถึงไม่ได้เลยเนาะสำหรับหัวหน้าบอยสิริชัยนะครับได้มีการโพสต์รูป คุณแม่ผู้ให้กำเนิดเนาะกราบกราบแม่ผู้สนับสนุนทุกท่านแล้วก็สุขสันต์วันแม่นะครับทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็คุณบอยสิริชัยได้มีการโพสต์รูปกราบเท้าคุณแม่ของตัวเองนั่นเองครับทุกคนเนาะแล้วก็อวยพรไปถึงเหล่าบรรดาแม่ๆที่เป็นกำลังใจให้คุณบอยสิริชัยนั่นเองครับทุกคนนะก็เป็น รูปน่ารักน่ารักนะครับ คนต่อมานะครับทุกคนนั่นก็คือพระเอกวัดศิวดลครับพระเอกวัดศิวดลเนี่ยได้มีการโพสต์รูปกับคุณแม่ครับ ซึ่งอยู่บนที่นอนเนาะแล้วก็แบบน่ารักมากใส่ชุดนอนทั้งคู่เลยนะครับนะแล้วคุณวัดศิวดลเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่ากี่ปีแล้วที่ไม่ได้ไปนอนพร้อมกับพ่อกับแม่ ถือว่าเป็นเวลาดีๆ เหมือนเราได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งนะครับ ลูกคนนี้ขอสัญญาจะดูแลแม่กับพ่อทั้งสองเนี่ยให้ดีที่สุดรักนะครับฝันดีครับนะครับ ซึ่งคุณคุณวัดศิวดลได้มีการโพสต์รูปคุณแม่เนาะแล้วก็มีคุณพ่อนอนอยู่ด้านหลังด้วยนะครับทุกคนน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะครับ คุณวัดศิวดลเพิ่งโพสต์เมื่อสดๆร้อนๆนี่เลยนะครับนะคนต่อมานะครับนั่นก็คือ หัวหน้าแมนจักรพันธ์นะครับแห่งเวทีขวัญใจแฟนๆเนาะหมอลำขวัญใจแฟนๆนั่นเองนะครับซึ่งคุณแมนจักรพันธ์เนี่ยได้มีการโพสต์รูปสุขสันต์วันแม่ครับแล้วก็มีการรดรดน้ำคุณแม่แล้วก็คุณพ่อนะครับแล้วก็มีข้อความว่า สิบสอง สิงหาของทุกปีวันแม่แมนขอให้แม่ๆของแมนทุกคน ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยเนี่ยดลบันดาลให้คุณแม่ร่างกายแข็งแรงไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัยนะครับสุขใจด้วยเธอสุขสันต์วันแม่ครับ แฮชแท็กแมนจักรพันธ์หมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับทุกคนเนาะคุณแมนจักรพันธ์เนี่ยก็ได้โพสต์นะครับข้อความเอาไว้แล้วก็โพสต์รูปคุณแม่นั่นเองครับทุกคนเนาะน่ารักมากๆกันเลยทีเดียวนะครับคนต่อมาครับมาถึงนางเอกของระเบียบวาทศิลป์บ้างนั่นก็คือคุณแต้วสุกัญญานะครับได้มีการโพสต์รูปกับคุณแม่นะครับน่ารักมากเลยนะพร้อมข้อความบอกเอาไว้ว่าสุขสันต์วันแม่นะคะขอให้แม่มีความสุขในทุกๆวันสุขภาพร่างกายแข็งแรงและจิตใจแข็งแรงนะจ้ารักแม่นะครับต่อมานะครับนั่นก็คืออ่ะนางเอกดาวรุ่งของเราบ้างน้องหญิงทานตะวันประถมบันเทิงศิลป์ครับ นะซึ่งน้องหญิงทานตะวันเนี่ยได้มีการโพสต์รูปคุณแม่เอาไว้กำลังเต้นกำลังมีความสุขอยู่นั่นเองครับเหมือนกำลังเฉลิมฉลองวันแม่นะครับแล้วก็น้องหญิงทานตะวันเนี่ยได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าสุขสันต์วันแม่นะคะรักแม่เด้อนะครับแล้วก็บุญแท็กคุณแม่ด้วยเนาะบุญมีนะครับคุณแม่บุญมีนะน่ารักมากๆกำลังเต้นแล้วก็ใส่ที่คาดผมซานต้าอยู่นะครับคุณแม่น่ารักมากเลยนะเต้นเก่งมากเลยนะครับคุณแม่ คุณแม่น้องหญิงทานตะวันนะครับน่ารักมากแล้วก็คนสุดท้ายครับทุกคนคนสุดท้ายไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือคุณเวียงนฤมลครับได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอนะครับที่กำลังปลูกผักกับคุณแม่อยู่นะครับก็น่ารักมากๆแล้วก็พร้อมนะครับเขียนอวยพรวันแม่ด้วยนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนั่นเองนะครับสำหรับคุณเวียงนฤมลนะครับน่ารักมากกำลังปลูกผักกับคุณแม่อยู่ที่บ้านนั่นเองครับทุกคนนะ สำหรับคนสุดท้ายท้ายสุดครับ คนนี้กำลังกระแสแรงมากๆ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือคุณอุ้มอิ่มข่าวกระแสนั่นเองครับทุกคนนะ วันนี้อุ้มเองก็ได้มีโอกาสไปไหว้คุณแม่ที่บ้านนะครับ แล้วก็เอาพวงมาลัยไปไหว้เนาะ แล้วก็วันนี้ก็เลยซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆไปให้คุณแม่นั่นเองครับทุกคนเนาะ วันนี้ก็เอาภาพมาฝากทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ วันนี้อุ้มก็อัปเดตเนาะคนที่โพสต์รูปกับคุณแม่เหล่าบรรดาคนดังต่างๆ โดยเฉพาะคนสุดท้ายนะครับทุกคนดังมากนะครับนะ ก่อนจากไปคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ สนับสนุนอุ้มอิ่มโดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับ รักทุกคนนะครับ